เจริญพรเด็กเก่งและดีทั่วโลกทุกๆคน วันนี้สามเณรก็มีเรื่องราวธรรมะดีๆจากพระไตรปิฎกมาฝากเป็นข้อคิดให้กับเด็กๆทุกๆคน ก่อนอื่นก็ต้องถามก่อนว่าพวกเรามีพี่น้องกันกี่คน บางคนก็อาจจะเป็นลูกคนเดียว แต่หลายๆคนสามเณรเชื่อว่าต้องมีพี่น้อง บางคนก็อาจจะมีพี่น้องหนึ่งคนบ้างสองคนบ้าง หรือบางคนก็มีเป็นสิบๆเลยก็มี การที่เราเกิดมาเป็นพี่น้องนั้นมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นเพราะเราเคยได้สั่งสมบุญร่วมกันมาก่อน ชาตินี้จึงได้เกิดมาเป็นพี่น้องกัน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่พี่น้องต้องรักกันไว้ และในวันนี้สามเณรก็มีเรื่องราวในอดีตกาล สมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรายังเป็นพระโพธิสัตว์ และได้เกิดเป็นพญาเนื้อ ในชาตินั้นเองท่านได้อาศัยความรักระหว่างพี่น้องทำให้รอดพ้นจากความตายได้ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้บังเกิดเป็นพญาเนื้อ มีสีดั่งทองคำ อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ มีน้องชายและน้องสาว ทั้งสองก็มีสีดั่งทองคำเช่นกัน และมีบริวารถึง 80,000 ตัว วันหนึ่งพระนางเขมาอัครมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตทรงพระสุบินก็คือฝันไปว่า มีพญาเนื้อสีทอง ยืนอยู่บนแท่นทองคำมาแสดงธรรมให้พระนางฟังด้วยเสียงอันไพเราะ แต่ยังไม่ทันจบพญาเนื้อก็ลุกเดินหายไป พระนางทรงตื่นขึ้นจากบรรทม แม้จะรู้ว่าเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ก็ยังคงนึกเสียดาย และมั่นใจว่ามีพญาเนื้ออยู่จริง จึงได้ออกอุบายเพื่อที่จะให้พระราชานำพญาเนื้อนั้นมาแสดงธรรมแก่ตน รุ่งขึ้น พระนางจึงแกล้งทำเป็นประชวร เมื่อพระราชาเสด็จมาเยี่ยมและตรัสถามถึงพระอาการ พระนางก็ตอบไปว่า ทรงแพ้พระครรภ์ ปรารถนาที่จะฟังธรรมจากพญาเนื้อที่มีสีดั่งทอง ถ้าไม่ได้ก็จะยอมนอนตายอยู่ตรงนี้ พระราชาร้อนพระทัยมาก จึงทรงเรียกให้ประชุมเหล่าอำมาตย์และข้าราชบริพาร เมื่อทราบว่ามีพญาเนื้อสีทองจริง จึงทรงเรียกประชุมพวกนายพราน นายพรานคนหนึ่งได้กราบทูลว่า เมื่อบิดาของตนยังมีชีวิตอยู่ ได้เคยบอกถึงสถานที่ที่อยู่ของพญาเนื้อสีทองที่เคยไปพบมา พระราชาจึงทรงมีรับสั่งให้นายพรานคนนั้นไปนำพญาเนื้อสีทองมาให้ได้ นายพรานได้กราบทูลว่า ถ้านำพญาเนื้อสีทองมาไม่ได้ ก็จะนำหนังของมันมา แต่ถ้านำหนังมาไม่ได้ ก็จะนำขนสีทองมาแทน จากนั้นเขาก็ได้ออกเดินทางไปยังที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ทันที เมื่อไปถึง นายพรานได้คอยสังเกตอยู่ที่สระน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งฝูงเนื้อจะต้องลงมาดื่มน้ำ เขาได้ฟั่นเชือกทำเป็นบ่วงดักรอไว้ ในวันรุ่งขึ้น พระโพธิสัตว์ได้พาบริวารทั้ง 80,000 ตัวไปหาอาหาร แล้วเดินลงไปดื่มน้ำที่สระแห่งนั้น ทันทีที่พระโพธิสัตว์ก้าวลงไปเท่านั้น เท้าก็ติดบ่วง ท่านจึงคิดว่าหากร้องขึ้นในตอนนี้ บริวารทั้ง 80,000 ตัวก็จะวิ่งหนีแตกตื่นไปโดยที่ไม่ได้ดื่มน้ำ ท่านจึงได้ยืนเอาตัวบังกับดักไว้แล้วแกล้งทำทีเป็นดื่มน้ำ หลังจากที่ฝูงเนื้อได้ดื่มน้ำแล้ว พระโพธิสัตว์จึงกระชากเชือกที่ผูกอยู่ กระชากครั้งแรกหนังหลุด กระชากครั้งที่สองเนื้อหลุด กระชากครั้งที่สามเส้นเอ็นขาด บ่วงได้บาดลึกเข้าไปจนถึงกระดูก เมื่อเห็นว่าไม่สามารถทำให้บ่วงขาดได้ ท่านจึงได้ร้องขึ้นเพื่อให้บริวารทราบว่าที่นี่มีอันตราย ฝูงเนื้อทั้งหลายต่างตกใจกลัวพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดไปจนหมด เนื้อที่เป็นน้องชายของพระโพธิสัตว์ เมื่อวิ่งหนีไปได้ระยะหนึ่ง มองไม่เห็นพี่ชาย ก็คิดว่าพี่ชายคงจะติดบ่วง ซึ่งธรรมดาของสัตว์โลกจะมีความเกรงกลัวต่อมรณภัย แต่เนื้อน้องชายตัวนี้กลับไม่กลัวตาย ด้วยความรักพี่ชายมันจึงวิ่งกลับไปที่สระน้ำอีกครั้ง พระโพธิสัตว์เห็นน้องชายกลับมา ท่านจึงได้บอกให้น้องชายรีบหนีกลับไปโดยเร็ว แต่น้องชายไม่ยอมไป กลับมายืนอยู่ข้างๆพี่ชายนั่นเอง ส่วนน้องสาวของพระโพธิสัตว์ เมื่อวิ่งหนีไปได้สักครู่ มองไม่เห็นพี่ชายทั้งสอง ก็คิดว่าพี่ชายทั้งสองคงจะติดบ่วง จึงวิ่งกลับไปที่สระน้ำอีกครั้ง พระโพธิสัตว์เห็นบอกให้รีบหนีไปก็ไม่ยอมไป กลับมายืนอยู่ข้างๆพี่ชายเช่นกัน นายพรานเห็นว่าฝูงเนื้อวิ่งหนีไปหมดแล้ว เขาจึงคิดว่าพญาเนื้อได้ติดบ่วงแล้ว จึงถือหอกวิ่งไปที่สระน้ำ นายพรานเห็นสัตว์ทั้งสามยืนอยู่ด้วยกัน ก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจ คิดว่าพญาเนื้อติดบ่วงเราอยู่เพียงตัวเดียว แต่เนื้อสองตัวนี้ติดอยู่ด้วยคุณธรรม แม้มีโอกาสที่จะหนีไปก็ไม่ยอมหนี นายพรานจึงได้ถามพญาเนื้อว่าเนื้อทั้งสองตัวนี้เป็นอะไรกับท่าน เมื่อรู้ว่าเป็นพี่น้องกันและจะไม่หนีไปไหน จะยอมตายอยู่ด้วยกัน นายพรานก็มีจิตใจอ่อนโยน เกิดหิริโอตตัปปะ คิดได้ว่า รางวัลและยศจากพระราชาจะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราทำร้ายสัตว์ที่มีคุณธรรมสูงส่ง แผ่นดินจะต้องสูบเรา หรือสายฟ้าจะต้องฟาดลงบนกระหม่อมเราเป็นแน่ เขาจึงได้ตัดบ่วงออกและช่วยทำแผลที่ข้อเท้าให้พญาเนื้อ ด้วยอำนาจแห่งเมตตาจิตของนายพราน และบารมีธรรมของพระโพธิสัตว์ที่ได้บำเพ็ญมา แผลนั้นก็หายเป็นปกติอย่างอัศจรรย์ เมื่อแผลหายดีแล้ว พระโพธิสัตว์จึงได้ถามถึงเหตุที่นายพรานจะมาจับตน พลางคิดช่วยเหลือนายพราน โดยจะยอมไปแสดงธรรมให้พระเทวีฟัง แต่นายพรานได้ห้ามไว้เพราะเกรงว่าพระราชาจะทำร้ายเอา พระโพธิสัตว์จึงบอกให้เขาเอามือลูบหลังของตน เมื่อนายพรานทำตาม ขนสีทองก็หลุดติดมือเขาไป พระโพธิสัตว์ได้บอกให้เขานำขนเหล่านั้นไปถวายแด่พระราชาและพระราชเทวี และให้เป็นตัวแทนไปแสดงธรรม จากนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้สอนราชธรรมให้แก่นายพราน เมื่อนายพรานกลับถึงพระนคร ได้เล่าเรื่องทั้งหมดถวายพระราชา พร้อมกับนำขนสีทองของพญาเนื้อไปถวาย จากนั้นพระราชาจึงให้นายพรานขึ้นนั่งบนราชบัลลังก์เพื่อแสดงธรรม เมื่อนายพรานแสดงธรรมจบ พระราชาและพระเทวีก็ได้ให้สาธุการ ทรงมีพระทัยปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ทรงมอบยศใหญ่ให้แก่นายพราน และทั้งสองพระองค์ก็ได้ตั้งอยู่ในราชธรรมด้วยดีตลอดมา จากเรื่องนี้เด็กๆจะเห็นได้ว่า แม้ในยามคับขันมีมรณภัยมาอยู่ตรงหน้า แต่เนื้อพี่น้องทั้งสามก็ยังคงกล้าหาญยืนหยัดอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กัน จึงทำให้ทั้งหมดรอดชีวิตมาได้ คนเราก็เช่นกัน ต้องคอยเป็นกัลยาณมิตร ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะการได้เกิดมาเป็นพี่น้องกันนั้น เป็นเพราะเราได้เคยทำบุญร่วมกันมาก่อน จึงจำเป็นที่เราจะต้องรักษาน้ำใจกันระหว่างพี่น้องให้ดี มีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง อันจะนำมาซึ่งความสุขและความเจริญในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเจริญพร